ชีวิตนั้นแสนสั้น แต่ผลงานนั้นยืนยาว ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระองค์ได้ตรัส กับพระอานนท์ว่า ธรรมะและวินัย จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย เมื่อตถาคตล่วงลับไปแล้ว นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้ 2,500 กว่าปี คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แจ่มแจ้ง ในเรื่องหนทางแห่งความสุขความสำเร็จในโลกนี้ ความสุขและความสำเร็จในโลกหน้า และหนทางที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ได้ถูกบันทึกเอาไว้ สืบทอดกันมา 2,500 กว่าปี ชีวิตของผู้ที่ เอาชีวิตตัวเอง เป็นทางผ่านของคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อสืบทอด คำสอน จากรุ่นสู่รุ่นจากคนสู่คน จนมาถึงปัจจุบันนั้น มากมายมหาศาล แต่ละคนก็รักชีวิตทั้งนั้น เกิดมาก็หวังความสุขความสำเร็จความก้าวหน้าในชีวิต แต่ท่านที่ใช้ชีวิตเป็นทางผ่านของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนเกิดมาเพื่อทำหน้าที่นี้ สืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าจนมาถึงเรา ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นยุคได้4ยุค ตามนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละยุค ในยุคแรกนั้นเป็นการสวดท่องจำภาษาบาลีใช้คำว่ามุขปาฐะ อาศัยความเพียรความจำ ท่องพระไตรปิฎกกันมาท่องคำสอนของพระพุทธเจ้ามา ซึ่งการทรงจำแบบนี้ยังคงมีอยู่ในประเทศเมียนมา มีพระสงฆ์หลายรูป ที่ท่าน สามารถที่จะท่องจำทรงจำ คำสอนของพระพุทธเจ้าคือพระไตรปิฎกได้ ทุก เล่ม ทุกประโยคทุกวรรคทุกตอนอย่างได้ถูกต้อง ต่อมามีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นในยุคที่สอง คือการจารด้วยใบลาน ซึ่งเริ่มต้นที่ประเทศศรีลังกา เนื่องจาก ภาษาบาลีนั้นเป็นภาษาพูด ไม่มีอักษรเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อ พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าไปในถิ่นฐานใดในประเทศใด ผู้ที่ทรงจำ คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะจารใบลาน เป็นภาษาท้องถิ่นของประเทศนั้นๆเช่นอักษรสิงหลของประเทศศรีลังกา ภาษาพม่า ภาษาขอมมาถึงประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ภาษาธรรม เป็นล้านนาเป็นล้านช้างเป็นสปป.ลาวในปัจจุบัน สี่อักษรประเภทนี้ภาษานักวิชาการเรียกว่า สี่สายจารีต ซึ่งเป็นสายทางเถรวาท การจารด้วยใบลานนี้เกิดขึ้นประมาณพ.ศ. 400 กว่าปี ในยุคที่3นวัตกรรมการพิมพ์ ข้อมูลลงในหนังสือได้เกิดขึ้น คำสอน ในใบลาน ก็ถูกปริวัติลงสู่ หนังสือเป็นพระไตรปิฎก ในยุคนี้ ประมาณพ.ศ. 2400 กว่าๆและก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันซึ่งในประเทศไทยนั้น พระไตรปิฎกชุดแรกได้จัดพิมพ์ขึ้นเมื่อรัชกาลสมัยรัชกาลที่ 5 ประมาณ 2,400 กว่าๆแล้วก็ได้มีการจัดพิมพ์ซ้ำๆจนมาถึงยุคของพวกเรา เป็นยุคที่ 3แล้วก็มาถึงยุคที่ 4คือยุคดิจิทัล ประมาณ 2,500 เศษซึ่งพวกเราที่เกิดในยุคนี้ก็จะทราบดีว่า ยุคดิจิตอลนี้เพิ่งเกิดมาไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา ซึ่งมีความพิเศษคือสามารถเก็บข้อมูลได้มาก ข้อมูลนั้นสามารถประมวลวิเคราะห์เปรียบเทียบ ได้มากมาย เมื่อ 13 ปีที่ผ่านมา หลวงพ่อธัมมชโย ได้ ให้ ดำเนินการจัดทำโครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยขึ้น โดยส่งทีมงาน ไปค้นหาว่า คัมภีร์ใบลานตั้งแต่เป็นปฐมภูมิ ทั้ง4ตัวอักษร4สายจารีตนั้นอยู่ที่ประเทศใดบ้าง แล้วก็เดินทางไปขอความเมตตาจากผู้ที่เขาเก็บเอาไว้ ไปทำความสะอาดจัดระบบระเบียบ ถ่ายภาพ แล้วก็นำกลับมา ผ่านโปรแกรม แปลงให้เป็นภาษา บาลีโรมัน 13 ปีผ่านมา ผลสำฤทธิ์ก็เริ่มเกิดขึ้นในวันนี้ เริ่มมีพระไตรปิฎกบางฉบับเสร็จสมบูรณ์พร้อมเผยแพร่ ซึ่งพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยนี้ มีความโดดเด่น ประการแรกก็คือ เป็นการอ้างอิง คัมภีร์ใบลานปฐมภูมิ ทั้ง4สาย จารีต ซึ่งแตกต่างจากพระไตรปิฎกทั่วไป มักจะอ้างอิงเฉพาะอักษรประเภทใดประเภทหนึ่ง นี่เป็นประการแรกของพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย ประการที่สองภาษาที่ใช้บันทึก เป็นภาษาบาลีโรมัน ซึ่งเป็นภาษาเริ่มต้น ในชุดแรกๆเนื่องจากภาษาบาลีโรมันนั้นเป็นภาษาสากล ที่คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้ ศึกษาได้ค้นคว้าได้ นี่เป็นประการที่สอง ประการที่สาม เมื่อ นำข้อมูล ที่ไปบันทึกถ่ายภาพมา ลงในไฟล์ดิจิตอลแล้ว สามารถที่จะ เผยแพร่ไปได้กว้างไกล แม้อยู่ที่วัดพระธรรมกาย ก็สามารถให้คนทั่วโลกศึกษาได้ และก็สามารถเก็บข้อมูลได้มากมาย 13 ปีที่ผ่านมา ภาพบันทึกใบลาน ที่ทีมงานไปเก็บมานั้น ได้ถึง 3,200,000 หน้า และก็ คำสอนทั้งสี่สายอักษรสายจารีต สามารถเปรียบเทียบได้ทุกประโยค ทุกวรรคทุกศัพท์ ถ้า ปรารถนาจะรู้ว่า สี่สายจารีตในศัพท์เดียวกันนั้นต่างกันอย่างไร ก็สามารถกระทำได้ ซึ่งพระไตรปิฎกฉบับอื่นไม่สามารถทำได้ และประการที่สี่ เมื่อ เผยแผ่ พระไตรปิฎก ผ่านทางดิจิตอลแล้ว นักวิชาการทั่วโลกสามารถเข้ามาสืบค้นได้ เพราะเป็นคำสอน ที่เก็บข้อมูลปฐมภูมิ มากที่สุดในโลก หากมีข้อแนะนำมีข้อเสนอแนะ ทีมงานก็สามารถจะจัดเก็บเอาไว้เพื่อการพัฒนา ในการจัดพิมพ์ครั้งต่อไปได้ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย 13 ปีที่ผ่านมา ทีมงานได้ทุ่มเท เวลาความเพียรสติปัญญา เพื่อเก็บข้อมูลดังกล่าว มาประมวลเป็นพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย ซึ่งได้จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ 2,600 ปีที่แล้วโดยประมาณ แต่เราก็ทราบดีว่า คำสอนเมื่อ 2,100 กว่าปีที่แล้วนั้น เป็นการบันทึกต่อเนื่องจากการแสดงพระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กว่าจะมีพระธรรมได้ ก็ต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ นั่นก็หมายความว่ากว่าจะมีคำสอนมาได้ ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 20 อสงไขยเศษแสนมหากัป พระบรมโพธิสัตว์ ต้องสละ เลือดเนื้ออวัยวะและชีวิต มานับครั้งไม่ถ้วน นับภพนับชาติไม่ถ้วน มีอุปมาว่าทรงสละศีรษะ เพื่อบ่มบารมีบำเพ็ญบารมี มากกว่าลูกมะพร้าว ในชมพูทวีปคือโลกเราทั้งโลก สละดวงตามากกว่าดวงดาวในอากาศ สละเลือดมากกว่าน้ำในมหาสมุทร สละเนื้อของพระองค์มากกว่าแผ่นดิน ที่รองรับ โลกใบนี้ กว่าจะได้คำสอน กว่าจะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณมา ใช้เวลาและความเพียรยาวนานมากมายมหาศาล มาถึง พวกเรา จึงเป็น มหากุศลอันยิ่งใหญ่ แม้เราก็ทราบว่าเวลาชีวิตเรามีจำกัด แต่ คำสอนของพระองค์ ควรจะยืนยาวไม่มีข้อจำกัด จึงเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของพวกเราทั้งหลาย คนที่ยังไม่เกิดก็ไม่มีโอกาสได้บุญนี้ คนที่เกิดมาแล้วละโลกไปแล้ว ก็ไม่มีโอกาสได้บุญนี้ คนที่มีชีวิตอยู่ไม่ทราบข่าวนี้ก็ไม่ได้บุญนี้ คนที่มีชีวิตอยู่ ทราบข่าวนี้แต่ไม่มีศรัทธา ก็ไม่ได้บุญนี้ บุญนี้จึงไม่ใช่บุญของคนทั่วไป แต่เป็นบุญของผู้มีบุญที่เกิดมา สืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานั้น ก็เกิดจากความเมตตา ของหลวงพ่อธัมมชโย ที่ให้โอกาสลูกๆมาเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งอัศจรรย์ย่อมเกิดขึ้นกับคนอัศจรรย์เท่านั้น คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในมหากุศลยิ่งใหญ่ที่ท่านฐานะบดีทั้งหลายได้ตั้งใจ มาร่วมถวายทุนสนับสนุนพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย